ฉันไม่มีความสุข
On
ใช่กลากลาบอให้ฉันไม่มีความสุข
อ่า
มันไม่มีความสุข
อ่าเขาเขา
ใช่ไม่มีความสุขกลา
unhappy
กลากลาบอให้ไม่มีละ
开心ไหวคาชีพใช่ไหม
ใช
บอกว่าเราเข้าใจ
่
เราเข้าใจแต่แต่ด้วยด้วย
他他们知道
ด้วยเงื่อนไข ด้วยเงื่อนไขต่าง ๆ เนี่ย มันเราเราตามให้ได้แค่เนี้ย
โอ โอโอเคฉัน
แต่เราจะตามให้ต่อ
โอเคขอบคุณค่ะฉันไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
พี่ค่ะฉันไปแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
CCTV ไม่มีค่ะใช่ใช่
เก็บไปเป็นอ๋อแคปแคปอ๋อเขาบอกว่าเป็นหน้า
speak Thai เป็นหน้าเป็นหน้าใช่มีความสุข
แล้วก็เดี๋ยว
อ่าค่ะ
เราอาจจะต้องบอกว่า
ใช่ไม่มี CCTV อ่ะ
ไม่มีครับ
ฉันไปแล้ว
ต้องขออภัย